เดือนนี้เตรียมรับมือกับพายุเศรษฐกิจกันให้ดีนะครับ ล่าสุดทางเยอรมันเองเงินเฟ้อเติบโตรุนแรงที่สุดในรอบ หกสิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นานาประเทศนานาชาติเนี่ยเริ่มพิจารณาการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ รวมถึงจะมีการ QT ในเดือนนี้อีกด้วย เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องระวังในคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะฮะหรือว่าจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิก ผ่านการเป็น Membership เองก็ทำได้กดจอยที่ข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้จะชวนคุยนะครับเรื่องของเหตุการณ์เรื่องของพายุในเดือน June ในเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่ามีเหตุการณ์สำคัญอีเวนต์ต่างๆนานาเนี่ยประดังประเดขึ้นพร้อมกันในเดือนเดือนนี้ครับเอาอันดับแรกก่อนนะฮะนี่ถือว่าเป็นข่าวล่ามาแรงและค่อนข้างกดดันนานาชาติพอสมควรนะครับนั่นคือเยอรมันครับล่าสุดเนี่ยเงินเฟ้อในเยอรมนีเนี่ยนะครับถือว่าแตะจุดสูงสุดในรอบ หกสิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยขึ้นไปถึง แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมากสุดในรอบ หกสิบ ปีเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลมากๆเลยนะครับแต่ไม่ใช่เยอรมันประเทศเดียวที่ประสบปัญหากับเงินเฟ้อรุนแรงนะฮะประเทศอื่นๆในกลุ่มยุโรปเนี่ยก็โดนเงินเฟ้อแรงเช่นเดียวกันโดยเฉพาะทางสเปนนะครับเคยสูงไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับนอกจากยุโรปแล้วเนี่ยในฝั่งของอเมริกาเองก็เงินเฟ้อรุนแรงไม่แพ้กันนะครับก็เรียกว่าสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีและมีคำพูดหนึ่งของคุณเจเน็ตเลนเนี่ยที่เป็นขุนคลังในยุคของคุณโจไบเดนได้ออกมาบอกว่าเขาเนี่ยคิดผิดครับทางคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นขุนคลังในรัฐบาลของคุณโจไบเดนแล้วนะฮะเขายังเป็นอดีตนะครับประธานเฟดอีกด้วยนะครับก็เรียกว่ามีความเข้าใจทั้งเรื่องของระบบธนาคารกลางระบบการเงินและก็การคลังเลยครับซึ่งก่อนหน้านี้คุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยได้ออกมาบอกนะครับว่าจะต้องพิมพ์เงินมากมายจะต้องเป็นหนี้ก็ต้องยอมเป็นไปเพื่อจะพยุงเศรษฐกิจเพื่อรักษาชีวิตของผู้คนนะครับแล้วก็บอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยรับได้นะยังไงก็ต้องเกิดขึ้นแล้วก็เอาอยู่ฮะแต่มาวันนี้เนี่ยดูเหมือนจะมายอมรับแล้วนะครับว่าเขาเนี่ยคิดผิดครับมีคำพูดนึงที่เขาพูดว่าเนี่ยเขาประเมินเรื่องของ inflation ต่ำไปนะครับด้วยสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมันมีสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเยอะทำให้เกิดเรื่องของ inflation ขึ้นมามากมายอย่างทุกวันนี้เช่นน้ำมันเช่นเรื่องของอาหารที่แพงขึ้นก็ตามนะครับซึ่งเนี่ยหลายคนก็แอบแซวนะครับว่าป้าเนี่ยก็เป็นอดีตธนาคารกลางเชียวนะคุณจะไม่รู้เรื่องเงินเฟ้อขนาดนี้ได้อย่างไรครับแต่ความจริงแล้วในการประเมินผิดพลาดเนี่ยนะครับในฝั่งของรัฐบาลในฝั่งของธนาคารกลางในอเมริกาเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่คุณป้าเจเนเลนคนเดียวที่ผิดพลาดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จำได้ไหมครับคุณเจอโรมพาวเวลนะฮะที่บอกว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวแล้วก็เอาอยู่นะครับสุดท้ายก็มากลับลำว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็ไม่ใช่ชั่วคราวแล้วดูเหมือนจะหนักกว่าที่คิดและต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะสกัดกั้นเงินเฟ้อนะครับถึงทำการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงสองครั้งครั้งแรก ศูนย์จุดสองห้า ครั้งที่สองเนี่ย ศูนย์จุดห้า และนะครับและจะมีการดึงสภาพคล่องหรือเรียกว่า QT เนี่ยในเดือนนี้อีกด้วยนะครับก็ทำให้ตลาดคนตลาดหุ้นเนี่ยก็เรียกว่าร่วงยับเลยนะฮะจนทำให้คุณโจไบเดนนะครับก็ถือว่าเรียกคุยนะครับจัดการ meeting เร่งด่วนขอคุยกับประธานเฟดเดี๋ยวนี้เลยครับซึ่งเนี่ยไม่เห็นบ่อยๆนะครับที่แบบประธานาธิบดีจะมาคุยกับธนาคารกลางด้วยตัวเองเพราะว่าสององค์กรนี้เนี่ยนะฮะก็ทำงานโดยที่แบบ independent ต่อกันนี่คือไม่ได้พึ่งพากันเป็นอิสระต่อกันครับแต่ก็ต้องยอมรับนะว่าช่วงหลังๆเนี่ยคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับเรียกว่ามีคะแนนเสียงที่ไม่ดีเลยเรตติ้งตกไปเยอะนะครับเรื่องของปัญหาเงินเฟ้อเรื่องของความทรุดตัวของทางเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องของสงครามอีกด้วยเนาะก็โดนทวงถามคำถามมาเยอะนะครับหากวันนี้เนี่ยในฝั่งของธนาคารกลางจะขึ้นดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วรุนแรงเพื่อจะเบรกเงินเฟ้อเนี่ยในฝั่งของเศรษฐกิจเองก็ดูมันจะต้องรับเต็มๆเหมือนกันนะฮะคนก็เลยคิดตามว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าคุณโจไบเดนอาจจะขอแบบเออปฏิบัตินอมว่าเฮ้ยคุณโจพาเวลคุณควรจะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ยไหมหรือว่ามาปรึกษาว่าเออมันมีทางไหนที่จะจบสวยด้วยทั้งคู่ไหมนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคุณโจพาเวลเนี่ยเขาก็ยังมั่นใจเรื่องเศรษฐกิจอเมริกานี่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับแล้วก็บอกด้วยว่าเฮ้ยน่าจะ soft landing ได้นะการขึ้นดอกเบี้ยครั้งนี้น่าจะเอาอยู่นะครับซึ่งผลจากการประชุมเนี่ยออกมาแล้วนะครับก็คือคุณโจไบเดนเนี่ยยังแสดงถึงความมั่นใจในตัวของประธานเฟดคนนี้นะครับให้ความเคารพเลยว่าเอ้ยผมเชื่อมั่นในตัวคุณอ่ะคุณโจพาเวลอ่าเฟดคงรู้เรื่องดีอยู่แล้วเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยก็ดำเนินตามที่คิดไปได้เลยนะครับเชื่อมั่นครับซึ่งประเด็นนี้คิดได้สองมุมนะฮะมุมแรกคือไอ้ที่ว่า soft landing เนี่ยที่คุณโจพาเวลบอกเนี่ยเฮ้ยจะเป็นจริงหรือเปล่าแล้วคุณโจไบเดนก็ค่อนข้างเชื่อหรือเปล่านะฮะหรือประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือค่อนข้างเอา extreme นิดนึงนั่นคือคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยรุนแรงกว่าที่คิดนะจำเป็นต้องสละเศรษฐกิจหรือเปล่าที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วคุณโจไบเดนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมันแรงจริงๆว่ะอ่ะโอเคผมไม่ต่อรองก็ได้ยอมยอมคุณไปก็ออกได้ทั้งสองหน้าทั้งเรื่องดีและก็เรื่องไม่ดีก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับแต่ในฝั่งของคณะกรรมการของเฟดเองก็ค่อนข้างเสียงแตกเหมือนกันว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแรงเร็วเท่าไหร่ยังไงนะครับนายคนหนึ่งเนี่ยคือเฟดจากทางเซนต์หลุยส์เนี่ยนะครับคือคุณบุลาเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยมันต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงนะแล้วต้องตั้งไปถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาตั้งประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าคุณบุลาบอกว่าต้องไป สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าจะแบกเงินเฟ้อนะเดี๋ยวรอในปี สองพันยี่สิบสาม หรือ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับค่อยผ่อนคลายลงมาก็ได้แต่วันนี้ต้องซัดก่อนเพื่อจะเบรกความรุนแรงของเงินเฟ้อนะครับและยังเสนออีกนะครับว่าในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยต้องขึ้นดอกเบี้ยนะถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับและต้องขึ้นไปหลายๆครั้งจนกว่าจะครบ สามเปอร์เซ็นต์ ที่วางเอาไว้เลยนะครับซึ่งตัวเลข ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มขึ้นต่อจากนี้เนี่ยนะครับครั้งต่อไปเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่มีนัยสำคัญพอสมควรเลยนะครับเพราะทุกฝ่ายเนี่ยต่างบอกว่าเฮ้ยเออสมเหตุสมผลนะที่ต้องขึ้นถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และคุณโจมพาวเวลเองก็เห็นด้วยกับประเด็นนี้ครับพอสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างชัดเจนแบบนี้ทำให้นานาประเทศนี่นะครับต้องขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปด้วยนะฮะล่าสุดเนี่ย Bank of Canada นะครับก็เปรยเลยว่าจะขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็นอกจากเป็นการเรื่องของเงินเฟ้อแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยตามตลาดโลกนั่นเองครับทางอังกฤษครับ Bank of England เนี่ยก็มีท่าทีที่จะขึ้นเช่นเดียวกันด้วยนะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับในฝั่งของเอเชียบ้านเราเองเนี่ยก็มีอัตราการเติบโตของดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับถึงแม้หลายๆประเทศเนี่ยจะยังไม่ได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะแต่ตัวของ bond yield เนี่ยตัวผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือพูดอีกนัยนึงก็เป็นอัตราดอกเบี้ยที่ทางนักลงทุนเนี่ยกะเกณฑ์หรือคาดหวังเนี่ยก็เริ่มจะดีดตัวขึ้นมากันแล้วนะครับอย่างเช่นตัวอินเดียเนี่ยนะครับก็มีการคาดการณ์ว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่านี้อีกครับเกาหลีเองก็เช่นเดียวกันครับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับอัตราดอกเบี้ยและอาจจะมีต่อไปมากกว่านี้อีกครับมาเลเซียเอยฟิลิปปินส์เอยเนี่ยเป็นทิศทางเดียวกันหมดเลยนะครับหากจากฟิลิปปินส์จะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยของนโยบายเนี่ยยังไม่ขึ้นนะครับสีแดงนะแต่ว่า ตัว bond yield เนี่ยสองปีไปแล้วครับซึ่งเอเชียเนี่ยค่อนข้างกระทบเหมือนกันนะครับนอกจากเงิน fund flow เนี่ยไหลออกเข้าไปสู่ประเทศใหญ่ๆถูกไหมฮะเพราะว่าประเทศใหญ่ๆเนี่ยความเสี่ยงต่ำกว่าเยอะนะครับแถมสถานการณ์เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยผู้คนก็เริ่มโยกย้ายเข้าไปที่ safe haven มากกว่านะครับทำให้หุ้นของเอเชียเนี่ยทั้งกลุ่มเนี่ยก็ที่ว่าร่วงยับเลยนะครับและสิ่งสำคัญกว่านั้นที่จะมาถึงก็คือเรื่องของการที่เฟดจะทำการ tightening นะฮะหรือทำการดึงสภาพคล่องออกมาและนี่เป็นเดือนแรกที่จะดึงครับหลายคนมองว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันเริ่มดึงแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันที่หนึ่งแล้วไงเขาบอกว่าที่หนึ่งหรือเดือนนี้เนี่ยครับจะเริ่มเดือนนี้เนี่ยจะต้องดึงสภาพคล่องออกมาประมาณสี่สิบกว่า billion นะครับซึ่งนี่เป็นความจริงนะครับเพราะว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนแรกที่จะทำดึงสภาพคล่องออกมาจากตัว balance sheet ทั้งหมดนะครับซึ่งที่จริงเนี่ยขนาด balance sheet ของเฟดประมาณ แปดจุดเก้า trillion นะแต่ไม่ได้ดึงหมดตามข่าวนี่นะครับเขาดึงมาครั้งแรกเนี่ยประมาณ สิบห้า billion ก่อนครับซึ่งทางการเฟดเนี่ยมีการถือตราสารที่จะหมดอายุในเดือนนี้อยู่ประมาณสี่ตัวด้วยกันนะครับแล้ววันแรกที่จะหมดอายุนั่นคือวันที่สิบห้า June ก็คือกลางเดือนนี้เลยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้า billion นะฮะหมายความว่าถ้าหากมองในจุดนี้เนี่ยครับจะมีเม็ดเงินเนี่ยถูกดึงออกจากระบบในกลางเดือนนี้เป็นครั้งแรกแปลว่าวันนี้ยังนะครับวันนี้ที่คุณเห็นเนี่ยความตื่นเต้นตื่นกลัวเนี่ยยังไม่เริ่มนะฮะรอกลางเดือนอีกทีเดียวครับและต่อจากวันที่สิบห้าเนี่ยก็คือวันที่สามสิบเลยนะครับสามสิบจะมีอยู่สามตัวนะฮะที่จะหมดอายุพร้อมๆกันนะครับรวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า billion ดอลลาร์ครับผมว่าปลายเดือนเนี่ยมีสนุกอีกรอบหนึ่งฮะพอมีข่าวออกมาเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยตอนนี้เนี่ยตัว bond yield ของอเมริกาก็มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับและทางกลับกันนะครับเรื่องของตลาดหุ้นดาวจงดาวโจนส์เนี่ยนะครับหรือว่าตลาดหุ้นเกี่ยวกับ NASDAQ เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าก็ถือในจุดที่ไม่ค่อยทรงไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับนี่ก็รวมถึงตัว Bitcoin ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แล้วฮะแต่นั้นเนี่ยแรงกดดันของเดือนนี้มีเยอะมากนะครับนอกจากจะเป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่ ศูนย์จุดห้า แล้วและนานาประเทศก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปด้วยนะครับและไม่พอกลางเดือนนี้เจอกันนะครับการทำ QT นะการดึงสภาพคล่องออกเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยฮะที่จริงเนี่ยก็เป็นรอบหลายปีเหมือนกันนะครับหากดูจากกราฟของ balance sheet เนี่ยนะครับตัว balance sheet ของเฟดเนี่ยมีการอัดฉีดสภาพคล่องเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะเห็นไหมฮะก็มีบางช่วงบางตอนแหละที่แบบว่าจะชะลอนะครับไม่อัดฉีดหรือแม้กระทั่งทำตัว tightening นะครับแต่เห็นไหมว่าทำได้ไม่นานนะครับก็เปลี่ยนใจภายหลังตลอดเลยดังนั้นเนี่ยในขณะที่แบบว่าตัว balance sheet แตะไปถึง แปดจุดเก้า trillion เนี่ยนะครับเกือบจะเป็น เก้า trillion แล้วเนี่ยเอ่อเห็นไหมฮะว่ากราฟเนี่ยมันเริ่มที่จะโค้งลงมาโค้งลงมานะครับก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันจะลงได้มากน้อยแค่ไหนครับและสุดท้ายนะครับตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยถ้าเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมครั้งต่อไปเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นแนวตั้งชันที่น่ากังวลเหมือนกันนะครับและนี่เป็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่เร็วที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีของอเมริกาเลยครับและนี่ต้องจับตาให้ดีว่าจะเป็นยังไงต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจเศรษฐกิจของไทยและของโลกด้วยนะครับโอเควันนี้มาสรุปกันดีกว่าว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างวันนี้ครับพูดถึงว่าเดือนเดือนนี้จะมีอีเวนต์สำคัญหลายๆอย่างนะครับที่จะกดดันตลาดเศรษฐกิจ โลกไปใหญ่เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะที่ไม่ใช่แค่ทางเฟดนะครับเรื่องนี้คือเรื่องของยุโรปเองเรื่องของประเทศเอเชียเองก็มีการจะปรับดอกเบี้ยขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับเงินเฟ้อดูเหมือนจะควบคุมไม่ได้กว่าที่คิดนะเพราะเยอรมันเนี่ยฮะเงินเฟ้อพุ่งแรงนะครับไป แปดเปอร์เซ็นต์ กว่าเลยซึ่งแรงสุดในรอบ หกสิบ ปีเลยครับและไม่ใช่แค่เยอรมันครับกลุ่มยุโรปเนี่ยโดนอ่วมไปหมดเลยเช่นเฉพาะสเปนเนี่ยโดนไป สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอังกฤษไป เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนั้นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยทั้งแผงนะทั้งกลุ่มของยุโรปเองทั้งเรื่องของอเมริกาเองเยอรมันเองแคนาดาเองเนี่ยดูเหมือนจะขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับหากดูไปฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะครับจะเห็นภาพว่าคุณบุลลาร์เนี่ยที่เป็นเฟดจากเซนต์หลุยส์เนี่ยบอกว่าต้องเพิ่มดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องในหลายครั้งจนถึง สามเปอร์เซ็นต์ กว่านู่นแหละนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปลดตอนปี สองสาม สองสี่ ที่เหลือครับเพราะอาจจะเห็นว่าดอกเบี้ยเนี่ยน่าจะโตแรงกว่าที่คิดจริงๆนะครับแม้ทางห้างคุณเจนเยเลนเองก็บอกว่าเขาเนี่ยคาดการณ์เรื่องของเงินเฟ้อต่ำไปหน่อยนะครับประเมินมันต่ำไปหน่อยจนทำให้คุณโจไบเดนเนี่ยต้องเรียกคุณโจมพาวเวลมาคุยเลยนะครับแต่ดอกเบี้ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่สำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของการดึงสภาพคล่อง QT เป็นครั้งแรกนะครับทุกๆครั้งเนี่ยที่เกิด QT จะเห็นภาพว่าตลาดหุ้นเนี่ยมันสะบัดมันส่งส่งทุกครั้งเลยนะครับแต่วันนี้ยังไม่นะครับยังไม่ได้ลดนะครับต้องรอที่สิบห้าเดือนนี้จะเป็นตัวแรกที่ลดกว่าสิบห้า billion ครับดังนั้นเดือนนี้อาจจะผันผวนมากๆต้องจับตาแล้วก็เกาะกันให้ดีเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในได้เลยข้างล่างนี้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะมีคอนเทนต์พรีเมียมนะมีไลฟ์คุยกันทุกอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็มีกลุ่มแชทวงในให้ทำการแลกเปลี่ยนความรู้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.